รับโชคทวีคูณสี่วันเกิด ดวงมหาเศรษฐีจะหยิบจับอะไรก็รวย ชีวิตดีขึ้นถึงขั้นขีดสุด อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ ช่วงนี้ชีวิตคือการเริ่มต้น ในจังหวะแบบนี้เหมาะที่สุด เรื่องของงานเอกสาร ความใช้ความรอบคอบ อย่าสุกเอาเผากิน เพื่อป้องกันอุปสรรคและปัญหาที่ตามมาด้านการเงิน ดวงโดดเด่นขึ้น หลังจากที่การเงินของคุณนั้นเคยมีปัญหาติดขัด ช่วงนี้การเงินคล่องตัวขึ้น หยิบจับทำมาค้าขายอะไร ก็เป็นเงินเป็นทอง มีช่องทางในการบริหารจัดการทางด้านการเงินมากขึ้น ชีวิตของคุณจะสุขสมหวัง อยากได้อะไรก็ต้องได้ อันดับสอง สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์คุณมีโปรเจกต์ที่ซ่อนเร้นอยู่ในหัว หากคิดลงมือทำและค่อยเป็นค่อยไป จะเกิดผลสำเร็จดี อย่ากังวลไปล่วงหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นอย่างแน่นอน ส่วนการเงินนั้น ช่วงนี้จะมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง คนแปลกหน้าจะนำสิ่งของมีค่ามาให้ ช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวัง อย่าเดินทางไกลมาก เพราะอาจจะมีปัญหาได้ ชีวิตของคุณจะค่อยๆดีขึ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ กำลังจะได้รับการแก้ไขแล้ว อันดับสาม สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ เป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในแนวทางใหม่ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานจะดูดี มีความสดใสมากยิ่งขึ้น จะประสบความสำเร็จมาก ผู้ที่ทำงานประจำ มีโอกาสได้ลุ้นตำแหน่งที่สูงขึ้น จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเงินก็ดีเช่นเดียวกัน สามารถมีเงินเก็บและหมุนเงินได้ดี ปัญหาหนี้สินกำลังจะหมดไป ช่วงนี้มีโอกาสได้ลุ้นล้าน การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโดดเด่น มีแววเป็นเศรษฐีใหม่ อันดับสี่ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ คนวันนี้การลงทุนหรือธุรกิจส่วนตัวโดดเด่นเป็นพิเศษ จะมีโอกาสได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ แต่ขอระวังไว้ในด้านของอารมณ์ จะคิดทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบ ด้านโชคลาภจะมีโอกาสที่จะได้เงินขวัญถุงเข้ามาเพิ่ม ให้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ ขอพรความสำเร็จ แล้วท่านจะดลบันดาล ทำให้หมดหนี้หมดสิน มีเงินทองล้นมืออย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ